เพื่อนครับพี่กบอยากจะขอพาทุกท่านนะครับมาชมบรรยากาศสภาพบ้านการผลิตบ้านน็อคดาวน์ตอนนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ถือว่าการตอบรับเยอะมากๆเลยที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะ คือบ้านทั้งหมดเนี่ยเป็นบ้านที่สั่งจองแล้วทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่มีบ้านที่ว่าผลิตแล้ว รอจำหน่ายนะไม่มีนะเดี๋ยวพาเพื่อนๆดูแต่ เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น บ้านที่ 3.5 ถึง 4 เมตร อันนี้หน้า 4 เมตรลึก 3 เมตรนะครับ แต่ความสูงสูงมากนะตรงนี้สูงอยู่ที่3 เมตรนะครับ อันนี้เขาจะมีสกายวอล์กอยู่นะเพื่อนๆครับ เป็นสกายวอล์กนะก็สามารถเดินเข้าไปชมได้ สกายวอล์กตอนนี้ผลิตตามสั่งด้วยนะผลิตตามสั่งด้วยเมื่อก่อนเนี่ยใช้เป็นลักษณะส่วนใหญ่จะเป็นนะที่นำเสนอตอนแรกก็คือ เป็นบ้าน ทรงแบบเรียกว่าแคปซูลนะแคปซูลตัวนี้ขายดีมากนะครับ เป็นทรงแรกๆที่เราทำตลาดนะครับแต่ตอนนี้ก็จะมีทรงพวกทรงล็อกนะเป็นทรงแบบมี เขาเรียกว่า หลายหลากนะฮะหลากหลายมากๆเลยนะฮะ ตอนนี้บ้านที่อยู่นะที่ผลิตอยู่ตอนนี้นะอยู่จำนวนเป็นร้อยหลังเลยนะครับเป็นร้อยหลังเลยซึ่งถามว่าร้อยหลังโดยที่ไม่มีการผลิตรอผู้คนนะครับคือทั้งหมดเนี่ยเป็นการผลิตตามจองทั้งนั้นเลยซึ่งบางเจ้าทำรีสอร์ทนะครับเอาไปทำรีสอร์ทได้นะครับ ตัวนี้นี่ช่างอยู่นะครับ ช่างที่ผลิตอยู่ตอนนี้นะครับมีอยู่ที่15ไซต์งานนะครับ เยอะมากๆเลยเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมพาชมคร่าวๆนะฮะเนี่ยฮะช่างก็กำลังประกอบอยู่นะครับ ก็เป็นการประกอบ ทำนะทรงซึ่งตอนนี้นะครับ มีความหลากหลายมากกว่าเดิมนะครับจากการที่เคยลงเมื่อแรกๆนะฮะจะมีเพียงไม่กี่แบบนะฮะแต่ตอนนี้มีแบบหลากหลายมากแล้วก็ทันสมัยนะเพื่อนๆครับแบบทันสมัยนะฮะเหมาะกับเรียกว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับสิ่งที่เราเห็นนี่คือวัตถุดิบเขาเรียกว่าผลิตเขาเรียกว่า เป็น ชิ้นส่วนต่างๆที่จะมาประกอบเป็นบ้านน็อกดาวน์ซึ่งสั่งมาเป็นจำนวนเยอะๆเนี่ยก็ทำให้เราสามารถขายในราคาเดิมได้นะครับยังไม่มีการปรับราคาขึ้นมากนะครับก็ยังเป็นราคาที่หลายๆท่าน นะฮะก็จะบอกว่าที่นี่ราคาแบบ ถูกมากๆถ้าพูดถึงการไปผลิตเองหรือไปสั่งจากที่อื่นที่เขาผลิตจำนวนน้อยๆนะครับไม่สามารถได้ราคานี้ได้นะครับซึ่งราคาอยู่ที่หลักแสนต้นๆนะครับถึง 200,000 นะฮะไม่เกิน ไม่เกิน 250,000 นะครับแล้วแต่นะขนาดและไซส์ต่างๆนะเพื่อนๆครับ ซึ่งจะลงรายละเอียดมากก็ <laughs> เวลาคลิปจะไม่พอนะครับ ผมก็เลยพาเพื่อนๆเดินชมนะบรรยากาศ นะครับนี่นะฮะอันนี้ล็อบนะครับก็เป็น ความนิยมอีกอย่างหนึ่งนะของลูกค้านะครับก็สั่งกันเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะ ไซต์งานต่างๆเนี่ยนะครับมีทั้งหมดเนี่ย15ไซต์งานนะฮะ15ชุดว่างั้นเถอะนะครับ ก็ทำไม่ทันกันเลย สวัสดีครับพี่ครับ โอ้เนี่ยช่างนะฮะก็กำลังประกอบอยู่อันนี้ขนาดโหนี่ขนาดนี้แบบนี้นี่แบบใหม่เลยนะเพื่อนๆครับ นี่แบบใหม่เลยฮะพี่ขออนุญาตนิดนึงอันนี้ขนาดเท่าไหร่ครับ
อันนี้สัก3 คูณ 6ครับ
3x6 ในตัวบ้านเนี่ย3x6แต่มีชานมาด้านหน้าด้วย
ด้านหน้า2 เมตรครับ
อ๋อด้านหน้า2 เมตร
ระเบียงระบาย 2 เมตร
โอ้แล้วความสูงนะฮะ
ความสูงก็2 เมตร 40ครับ
2 เมตร 40แล้วก็มีสกายวอล์กอยู่ข้างบนโอ้นะครับ
ใช่ครับ ลูกนี้จะเป็นสองหลังคู่กับลูกนี้ครับ
อ๋อสองหลังคู่
ใช่ครับ
ราคาทราบหรือยัง
ไม่ทราบ
อ๋อยังไม่ทราบราคาเนาะส่วนราคาคือมันก็ต้องคำนวณเนาะหน้างานซึ่ง
เพราะเป็นสองลูกครับ
ใช่มันเป็นสองลูกมันม
สองลูกสกายวอล์กีบันไดขาดพิเศษ2 เมตร
โอ้ตัวนี้ก็แหมมันเป็นบ้านหลังหนึ่งเลยนะอย่าง
ใช่ครับ
วางใน
เขาทำเป็นใจเป็นบ้านหลังมีครัวพร้อมหลังนี้เป็นครัว
มีครัวพร้อม อ๋อมีครัวมีห้องน้ำ
หลังนี้มีครัวหลังนี้เป็นห้องนอนห้องน้ำ
อ๋อ คือสองห้องประกบกันคือหลังนี้กับหลังนี้
หลังนี้ใช่ครับ
อ๋อ โอ้นี่นะก็
หลังนี้เป็นครัวครับ
อ๋ออันนี้เป็นครัวอันนี้มีห้องน้ำมีห้องนอน
ใช่ครับ
โอ้โห
อันนี้บันไดขึ้น
นี่บันไดนะอุปกรณ์โอ้นะฮะสุดยอดเลยนะฮะ
2เมตร
ก็พี่กบทำคลิปแรกๆเลยนะฮะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีทรงนั้นทรงเดียวเลยนะครับที่เรียกว่าทรงแคปซูลแต่ตอนนี้มาวันนี้นะปรากฏว่า
นี่จะเป็นสกายวอล์ก
โอ้โหมันหลากหลายมากเลย
จะนิยมมากครับ
สกายวอล์กนิยมมาก
นะครับผมแล้วมีกันศาสตร์หน้าบ้านกันต่างๆชอบ feel นี้
ครับ โอ้นี่นะเพื่อนๆครับเดี๋ยวพี่พาขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับว่า ไม่ค่อยได้มีเวลามาทำคลิปให้เพื่อนๆชมนะฮะ วันนี้ก็ถือว่า พี่กบเองก็มีลูกค้าวิ่งมาที่หน้างานด้วยก็เลยต้องพา เพื่อนๆชมบรรยากาศเนาะสกายวอล์กแบบนี้เพื่อนๆครับ เนี่ยเขามี โอ้โหนี่มีคัสซีด้วยนะน่ะ ใช่ไหมฮะ มีคัสซีล่างด้วยนะ เหมือนเหล็กรองแล้วก็พื้นตรงนี้ใช้อะไรทำครับพี่
แผ่นพื้นมอบ10
ตัว
มิลครับ ลึก 16
อ๋อ อะไรนะฮะ
แผ่นหนา16 มิลครับ
แผ่นหนา 16 มิล
ครับผม
อ๋อเหล็กก็กัลวาไนซ์นะฮะกันสนิม
อย่างดีครับ
อย่างดีเลยนะฮะ
แข็งแรงดีครับตัวนี้
ครับโอ้โห ความมั่นคงช่างครับความมั่นคงใช้ได้กี่ปีเนี่ยดูแล้วถ้าไม่ใช่การ
แข็งแรงมากครับโครงสร้างแข็งแรงดีครับจุดนี้
น่าจะอยู่เป็น10 ปีได้
อายุการใช้งานทนครับทนทนทนตอบรับโจทย์ดี
นี่มีห้องน้ำด้วยนะมีห้องน้ำในตัว
ตอบโจทย์กลางแจ้งดี
มีห้องน้ำในตัวนะเพื่อนๆครับ หลังนี้ราคายังไม่ทราบนะฮะ
ครับผม
ก็ น่าจะมีลูกค้าสั่งจองใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้ผมเพชรบูรณ์ครับ
อ๋อของเพชรบูรณ์
ส่งเดือนหน้า
แล้วขนย้ายยังไงอะพี่ตัวนี้
ส่งปกติครับส่งรถนะครับขึ้นรถส่งรถเลย
นี่ทั้งหลังเนี่ยขึ้นรถได้เหรอ
แยกประกอบครับตัวนี้
อ๋อแยกประกอบ
น่าจะ 2-3 คันนะครับ
อ๋อ อันนี้คือประกอบให้ดูเฉยๆก่อนนะเป็นแนวแต่ว่าเวลาขนส่งก็จะต้องมีแยกนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
ตอนนี้ทางเราก็เนาะมีรถขนส่งเองด้วย
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดมากๆเลยนะเพื่อนๆครับ เดี๋ยวไปกบขอผมขึ้นได้ไหมขึ้นได้นะ
ใส่เท้าขึ้นได้เลยครับบนรถ
นะครับ นี่ฮะอันนี้พามาดูนะชั้นบนของหลังนี้นะครับแล้วก็ได้ดูบรรยากาศนะฮะ โดยรวมๆด้วยนะเพื่อนๆครับ นี่เป็นอาณาจักรบ้านน็อคดาวน์ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดระยองเลยนะครับบรรยากาศ สวยงามมากๆเลย ด้านข้างๆก็มีสวนทุเรียนด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นก็มีโซนเขานะครับ นี่นะครับเขาชะเมานะฮะแล้วก็นี่นะหลังนี้นะครับเพื่อนๆครับ ที่ เป็นตัวพิเศษนะครับที่ลูกค้าสั่งเป็นพิเศษส่วนหลังข้างหน้านั้นก็เป็นแคปซูลนะฮะแต่มีสกายวอล์กเหมือนกัน แคปซูลมีสกายวอล์กนะครับ ส่วนตัวนี้นะฮะแคปซูลนะครับ มองไป เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับ นี่คืออาณาจักรบ้านน็อคดาวน์ที่ยิ่งใหญ่นะฮะยิ่งใหญ่มากๆเลยนะฮะนาทีนี้นะครับผลิตไม่ทันนะครับสั่งจองเนี่ยต้องใช้เวลาอย่างน้อย 1-2 เดือนนะฮะเผลอๆ3 เดือนด้วยซ้ำไปนะ ถ้าสั่งจำนวนเยอะๆนะครับ หลายๆท่านที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทนะครับมาสั่งนะครับมาใช้บริการที่นี่เยอะมากๆเลยนะครับทั่วประเทศนะฮะจากการขนส่งทั่วประเทศ นี่นะฮะสิ่งที่อยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมนะครับว่าถ้าท่านมองหาบ้านน็อคดาวน์ที่มีคุณภาพนะช่างมีฝีมือนะฮะช่างมีประสบการณ์นะฮะการผลิตที่นะครับเป็นมาตรฐานเป๊ะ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 เนี่ยนะครับ ยากที่อื่นจะทำแบบนี้ได้นะเพื่อนๆครับเพราะว่าที่นี่นะครับช่างมีประสบการณ์นะครับผลิตทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับทำไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับ วัสดุการผลิตอะไรต่างๆคุณภาพเราคัดสรรอย่างดีแล้วก็ เขาเรียกว่าต้นทุนนะฮะของเรานะฮะสั่งวัตถุดิบนะฮะชิ้นส่วนต่างๆมาจำนวนมากๆในการผลิตทำให้ต้นทุนทำให้ราคาของที่นี่เซฟกว่าที่อื่นแน่นอนนะครับไซส์นี้นะครับ แบบนี้นะ ที่อื่นไม่สามารถทำนะฮะแล้วก็ให้ราคาได้นะฮะ ที่ต่ำมากๆเลยส่วนราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับเพื่อนๆครับมาชมหน้างานแล้วมาคุยนะฮะมาพบมาปรึกษานะครับหารือได้ตั้งแต่หลักแสนต้นๆนะจนถึง 200,000 นะครับนะไม่เกิน 250,000 ท่านสามารถที่จะได้บ้านหลังสวยๆนะครับไป ในอยู่อาศัยได้นะครับกับยุคแห่งความเขาเรียกว่าคนหันไม่นิยมใช้มานิยมใช้นะครับบ้านหลังเล็กๆครอบครัวเล็กๆนะฮะ แบบนี้ต้นทุนไม่ต้องสูงมากนะครับไม่ต้องติดหนี้นะฮะเป็นชั่วลูกชั่วหลานนะครับยุคนี้ไม่จำเป็นแล้วครับบ้านเป็นที่อยู่อาศัยนะครับประกอบอาชีพนะแล้วก็ไม่ทำให้เป็นภาระนะบานปลายนะครับเพื่อนๆครับนั้นใครที่มองหานะฮะ เรียกว่าปัจจัย4 หนึ่งคือบ้านนะครับที่อยู่อาศัยนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นที่นี่สามารถตอบโจทย์ท่านอย่างแน่นอนครับสนใจติดต่อคลิปนะติดต่อลิงก์ใต้คลิปนี้เบอร์โทรติดต่อมาได้เลยนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ